ไม่ใส่โพแทสเซียมคลอไรด์ทดแทนเกลือใช่ไหมคะ เขาก็จะเป็นการลดเกลือโซเดียมแบบธรรมชาติ วันนี้มารีวิวซีอิ๊วขาวธัญพืชหรือ Multigrain soy sauce นะคะ ของง่วนเชียง สูตรนี้นะคะเป็นสูตรลดเกลือโซเดียมลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งก็คือว่าเขาจะไม่ใส่โพแทสเซียมคลอไรด์ทดแทนเกลือนะทุกคน ซึ่งโพแทสเซียมคลอไรด์ค่ะ เขาก็จะมีผลต่อหัวใจและไต ฉะนั้นสูตรนี้นะคะเหมาะกับผู้ที่ดูแลสุขภาพนะคะ หรือผู้ที่รักษาสุขภาพอยู่นั่นเอง มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรนี้ดียังไงนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาจะไม่ใช้โพแทสเซียมคลอไรด์ทดแทนเกลือนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาไม่มีกลูเตนด้วยนะ สำหรับคนที่แพ้กลูเตนก็เหมาะกับสูตรนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลที่สำคัญก็คือไม่มีชูรสแล้วก็ไม่ใส่สีด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสูตรนี้ก็คือหมักจากธรรมชาติเลย นี่นะคะ อย่างที่บอกว่าเขาไม่ใส่โพแทสเซียมคลอไรด์ทดแทนเกลือใช่ไหมคะ ก็คือเป็นการลดเกลือโซเดียมนั่นเอง แต่ของง่วนเชียงนะคะ เขาจะใช้การลดเกลือโซเดียมแบบในกระบวนการผลิตซีอิ๊วโดยการหมักจากธรรมชาติเลย ก็คือเป็นการหมักธรรมชาติจากธัญพืชหลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวฟ่างถั่วเหลือง ลูกเดือย หรือข้าวเหนียวดำค่ะ เนาะ นี่นะคะ ปริมาตรสุทธิอยู่ที่ สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆใช้แล้วเนาะ เพื่อรักษาคุณภาพของสินค้านะคะ อันนี้ก็พอหลังจากเปิดแล้วเนาะ ใช้งานแล้วนะคะ เวลาจัดเก็บก็ควรจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ซึ่งใต้ขวดนี้นะทุกคน บางทีเพื่อนๆอาจจะเห็นตะกอนได้นะคะ ซึ่งเป็นตะกอนจากธรรมชาติของถั่วเหลืองเนาะ ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ นี่นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆแบบสนใจเนาะ กำลังดูแลสุขภาพอยู่ หรือกำลังดูแลผู้ป่วยนะคะ ที่เป็นโรคต่างๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้ลองไปหาซื้อดูนะคะ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ได้หมดเลยนะทุกคน ตันเห็นแต่ขวดเล็กแบบนี้นะคะ ปริมาตร สองร้อยมิลลิลิตร แบบนี้เนาะ ไม่เห็นขวดใหญ่นะคะ ไม่แน่ใจว่าในห้างใหญ่ๆ น่าจะมีขวดใหญ่หรือเปล่านะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อดูได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย